ครับต่อไปแล้วก็เพิ่มสไลด์ถัดไปเลยนะครับ คลิกเลือกที่ New Slide นะครับ ผมก็เลือกเป็นสไลด์รูปแบบเดิมนะครับโอเคตัวนี้เราก็จะเพิ่มเนื้อหาลงไปนะครับ กดที่ Text Box นะครับแล้วก็กด Ctrl V วางลงไปโอเค หาส่วนที่2นะครับ Copy แล้วก็ กดที่ Text Box นะครับนำข้อความเข้ามาวาง โอเคเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเพิ่ม format นะครับก็คือ Word Art ตรงนี้เข้าไปนะครับ มาที่ Home นะครับเลือกสีพื้นเป็นสีดำ เลือกให้กล่องข้อความของเราอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคตรงนี้ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ คลิกที่ Format นะครับเลือก Word Art รูปแบบ กลับมาที่ Home นะครับเลือกขนาดตัวหนังสือนะครับ ยาวเกินไปเราก็สามารถที่จะ เคาะลงมาอีกหนึ่งบรรทัดก็ได้นะครับโอเคแล้วก็เลือกที่ให้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางกล่องข้อความของเรานะครับ เลือกที่ Align นะครับ เพิ่มขนาดอีกสักนิดนึงก็ได้ โอ้ใหญ่เกินไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เราก็เพิ่มแอนิเมชันเข้าไปนะครับ กดคลิกที่แอนิเมชันตรงนี้ผมจะให้การเข้ามาเอาเป็นแบบนี้นะครับ หมุนเข้ามานะครับทั้ง2ตัว ทีนี้สำหรับสไลด์นี้นะครับกล่องข้อความ2กล่องนี้ผมให้อยู่คนละบรรทัดซึ่งต้องการที่จะ แสดงพร้อมกันดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องนำกล่องข้อความใดกล่องข้อความหนึ่งออกไปนะครับทีนี้กล่องแรกพอเข้ามาก็ให้ยังอยู่กล่องที่2เราก็ ให้เข้ามาได้เลยนะครับโดยที่กล่องแรกเราไม่ต้องเอาออก โอเคนะครับเดี๋ยวลองเพลย์ดู 1 2 โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับสไลด์แผ่นที่3นะครับทีนี้เราก็ไปดูสไลด์แผ่นที่4ที่ต้องการจะทำต่อไปนะครับ สำหรับแผ่นที่4ผมก็มาคลิกที่ Home นะครับแล้วก็เลือก New Slide นะครับทีนี้ผมจะเลือกรูปแบบที่ต่างออกไปนะครับผมลองเลือกรูปแบบนี้นะครับ Picture with Caption นะครับ ซึ่ง นะครับโอเคสไลด์ที่4นี้ครับจะมีรูปแบบที่แตกต่างไปจาก3สไลด์แรกที่เราได้เลือกมานะครับ ซึ่งการเลือกสไลด์นี้เราก็สามารถที่จะเป็นลูกเล่นหนึ่งหรือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างสไลด์ได้นะครับ โอเคตรงนี้สังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นกล่องซึ่งเป็นกล่องข้อความอยู่แล้วเราสามารถที่จะนำข้อความมาลงโดยที่เราไม่ต้องไปคลิกตรง text box อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็เพิ่ม นำข้อความเข้ามาได้เลย อาจจะกดปุ่มคลิกขวา Copy ก็ได้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ก็ Ctrl V มาวางได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เอาภาพมาลงเราก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลย จะเป็นการ กดคลิก insert ภาพเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกเลือกภาพที่เราต้องการ โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อความแล้วก็รูปภาพของเราพร้อม ตรงนี้เราก็เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลือกลักษณะเดียวกันตรงนี้ กลับมาที่ Home นะครับ เลือกขนาดเพิ่มขนาดของตัวหนังสือเข้าไป ใหญ่เกินไปไหม โอเคนะครับรูโน่แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ text box ด้านล่างตรงนี้เลือก ให้ดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับโอเคผมเลือกเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ ไม่เอาเงานะครับจะดูเบลอ ขยายขนาดขึ้นไป โอเคเท่านี้ก็กำลังสวยนะครับ ขยับขึ้นไปนิดนึงโอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสำหรับสไลด์นี้เราต้องการมาเพิ่มแอนิเมชันก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับผมคลิกที่ กล่องแรกเพิ่มแอนิเมชัน ตรงนี้ผมจะให้เป็นการวิบเข้ามานะครับ เห็นไหมครับพอเรากดที่แอนิเมชันสังเกตตรงนี้นะครับจะมี Effect Option Effect Option นี้สามารถที่จะให้เราเลือก กำหนดทิศทางได้นะครับว่า แอนิเมชันของเราจะเข้ามาจากทิศทางไหนเห็นไหมครับซ้าย ขวา จากบนลงล่าง หรือจากล่างขึ้นบนนะครับโอเคตรงนี้ผมเลือกจากบนลงล่างก็แล้วกัน รูปภาพผมก็จะใช้ตัวเดียวกันนะครับ Effect Option ตรงนี้ผมก็เลือก จากบนลงล่างเหมือนกัน โอเคนะครับกล่องที่3นี้กล่องข้อความนะครับผมก็จะใช้เป็นให้ float ขึ้นมาแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราลอง play ดู จากบนลงล่างเสร็จแล้วข้อความก็ float ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับสำหรับสไลด์ที่4นะครับ โอเคทีนี้เราไปที่สไลด์ที่5กัน สไลด์ที่5ผมก็จะเลือกรูปแบบคล้ายกับสไลด์ที่4นะครับรูปแบบตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะทำลักษณะเดียวกัน ทีนี้สำหรับสไลด์ที่5นี้ผมจะไปเร็วเลยนะครับผมเพราะว่าจะทำลักษณะคล้ายกันนะครับ จะทำรูปแบบเดียวกับที่ทำกับสไลด์4เมื่อกี้นะครับโอเคแล้วก็เอา ข้อความเข้ามา Ctrl V เข้าไปโอเค Ctrl V นะครับโอเค รูปภาพนะครับ คลิกได้เลยแล้วก็ปาโปเข้ามาโอเค ตัวนี้ผมก็จะทำเหมือนสไลด์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็ว ขยับขึ้นไปนิดนึง อันนี้ผมเลือกตัวนี้ เพิ่มแอนิเมชันเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ แอนิเมชันลงไปเดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ เดี๋ยวลองที่ slide show ดูก็ได้ครับผม โอเค นี่นะครับ เป็นแอนิเมชันที่เราได้ทำลงไป ชื่อรูปแล้วก็มีข้อความเข้ามานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับสไลด์ที่ 5 ต่อไปก็จะเป็นสไลด์ถัดไปนะครับที่เราจะทำนะครับ สไลด์ที่ 6 นะครับ ผมเลือกเราก็มาที่ New Slide นะครับ ก็เลือกเป็น blank เหมือนเดิมนะครับ โอเค เพราะตรงนี้เราจะใส่ข้อความลงไปนะครับ กด Ctrl C นะครับ กดที่ Text Box นะครับ Ctrl V นะครับ ข้อความต่อไป โอเคนะครับสำหรับเนื้อหาเราก็มาครบแล้วทีนี้เราก็มาตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ เราก็ใส่ลูกเล่นหรือว่า Word Art เข้าไปนะครับ นี้ผมก็จะใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อความลงมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาใส่แอนิเมชันดูนะครับ ซึ่งแอนิเมชันตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบ ให้หมุนเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง play ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง play ดู1 2 3 4 โอเคครับ ทีนี้ผมอยากจะเพิ่มลูกเล่นการออกไปนะครับ ทีนี้ text box หรือว่ารูปภาพทั้งทุกอย่างนะครับ ที่เราลงมาเราสามารถที่จะเลือกให้เป็นกลุ่มได้นะครับ ตรงนี้อย่างตรงนี้ text box มีของเรามี 4 กล่องเข้ามา 1 2 3 4 แต่เวลาจะออกผมอยากจะให้ออกไปพร้อมกัน ผมก็คลิกเลือกได้นะครับ คลิกที่กล่องใดกล่องหนึ่งกล่องนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บกด Ctrl นะครับ ค้างไว้แล้วก็คลิกกล่องถัดไปถัดไปนะครับ มันก็จะเป็นเลือกทุกอันที่เราคลิกนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาที่ Animation เลือกที่ Add Animation นะครับ ผมอยากจะให้ออกนะครับ Add Animation แล้วก็จะออก หมุนออกนะครับ โอเคตัวนี้ เดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ 1 เข้ามา 2 เข้ามานะครับ 3 เข้ามา 4 เข้ามา ทีนี้ออกพร้อมกัน โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกเล่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มวิดีโอถัดไป สไลด์ถัดไปนะครับ ส่วนสไลด์ถัดไปนี้ผมก็จะเลือกเป็น รูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สไลด์ตัวนี้ สำหรับสไลด์นะครับเราก็เลือก ให้เข้ากับเนื้อหาที่เรานำมาแสดง โอเคนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือก วางเนื้อหาลงไปนะครับ Ctrl V วางโอเค เพิ่มเนื้อหาเข้าไป Ctrl C คือการ Copy นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Text Box ของเรา Ctrl V โอเคนะครับ แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพลงมาได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็เพิ่ม Word Art เข้าไป ก็เอาให้เหมือนกันนะครับ จะได้ใกล้เคียงกัน ขยับขึ้นไปข้างบนสักนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาเพิ่มแอนิเมชันนะครับสำหรับแอนิเมชันผมก็เลือกให้เข้ากับ เหมือนกันกับ 3-4 สไลด์ที่เราทำมานะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นเดียวกัน แต่หากใครอยากจะ ทำลูกเล่นที่แตกต่างออกไปแต่ละสไลด์สามารถที่จะทำได้ แยกของใครของมันก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหา เพียงแต่ว่าถ้าลูกเล่นต่างกันมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะดูไม่เป็น ทีมเดียวกันนะครับ เท่านั้นเอง ผมก็ float in เข้าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองสไลด์ดูนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับการทำสไลด์นะครับ ทีนี้ พอทำมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะอยากจะแนะนำเรื่องการใช้ transition อีกสักครั้งหนึ่ง แต่สังเกตไหมครับ สไลด์ที่เราเลือกมานะครับ จะมีทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมด 7 สไลด์ตอนนี้นะครับ แต่สไลด์ที่เลือกมาจะมี 2 สไลด์ที่แตกต่างกันก็คือสไลด์ ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วก็มีหมุดปัก 2 อัน กับสไลด์ที่ 2 ที่มีภาพประกอบ ผมก็เลือกเป็นอีกสไลด์หนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายว่ามีกระดาษแผ่นเล็กๆ2แผ่นแล้วก็หมุดปัก กระดาษแต่ละอันนะครับ ทีนี้ การเล่นสไลด์นะครับ การฉายสไลด์จากสไลด์หนึ่งไปอีกสไลด์หนึ่งนั้น หากสไลด์เป็นคนละรูปแบบกัน เราก็ควรที่จะใส่ transition ลงไปเพื่อจะทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ สมมุตินะครับผมอยากเล่นเริ่มเล่นจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง play ดู สมมติว่าสไลด์ปกตินี้นะครับโอเคนี้เข้ามา2เข้ามานะครับทีนี้พอจะไปสไลด์ถัดไป เห็นไหมครับภาพมันจะปุ๊บทันทีเพราะว่าสไลด์มันจะเป็น รูปแบบคนละแบบกันสังเกตนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มลูกเล่นระหว่างสไลด์2แผ่นนี้ก็คือว่าเราใช้ transition เข้ามานะครับก็คือการเปลี่ยนสไลด์ ลูกเล่นในการเปลี่ยนสไลด์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เราก็คลิกเลือกที่สไลด์ที่เราต้องการจะใช้ transition ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็มาคลิกที่ transition แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ผมเอา vortex นี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูอีกครั้งหนึ่ง คลิกเลือกสไลด์ก่อนหน้านะครับแล้วก็ play สไลด์ดู นี่สไลด์แรกนะครับ โอเค พอจะเปลี่ยนไปอีกสไลด์หนึ่งที่เราทำ transition ไว้ นี่แหละครับที่เรียกว่า transition ก็คือเป็นลูกเล่นในการเปลี่ยนสไลด์เห็นไหมครับก็จะเกิดความแตกต่างแล้วก็มีลูกเล่นสีสันเพิ่มขึ้นมาให้สวยงามขึ้นนะครับ หรือว่าจะย้อนกลับไปก็ได้ นี่คือการย้อนกลับ ก็จะกลับมาสไลด์ที่ไม่ได้ทำโอเคนะครับทีนี้ผมก็จะทำ ทุกช่วงรอยต่อที่สไลด์แตกต่างกันนะครับอย่างสไลด์ที่5กับสไลด์ที่6ก็จะคนละแบบกันนะครับ ตัวงั้นสไลด์ที่6ผมก็จะใส่ transition ลงไป แล้วผมก็เลือก ตัวเดียวกันนะครับ เลือก Vortex นะครับ แล้วก็ สไลด์ที่6กับสไลด์ที่7ก็ต่างกันนะครับ ทีนี้ผมสไลด์ที่7ผมก็จะเลือก transition เหมือนกัน โอเคผมเอา vortex เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูตั้งแต่สไลด์แรกนะครับ ตัวหนังสือขึ้นมานะครับเข้ามาออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปตามแอนิเมชันที่เราวางไว้ นะครับพอจะขึ้นสไลด์ที่2ก็จะเป็นแอนิเมชันของตัววิดีโอที่เราทำไว้แอนิเมชันเล่นจบวิดีโอก็จะเล่นทันทีนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปเลย วิดีโอจบมาสไลด์ถัดไปสไลด์ที่3โอเคขึ้นเป็นข้อความที่เราได้วางไว้ ทีนี้ก็จะมีตัว vortex ตัว transition เข้ามาเพราะว่า รูปแบบของสไลด์เปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปอย่างเร็วสักนิดนึง โอเคนะครับก็มาสไลด์นี้ เห็นไหมครับการออก transition เสร็จแล้วก็มาสไลด์ ตรงนี้ของเรา โอเคนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราจบ เนื้อหาของเราเท่านี้นะครับ แต่จริงผมจะทำต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาต่อไป แต่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่มเสียงดนตรี หรือว่าเสียง soundtrack หรือว่าเสียง sound effect เข้ามานะครับ ผมก็จะเลือกวางที่ สไลด์ที่ 3 ก็แล้วกัน เพราะว่าสไลด์ที่ 2 นั้น เราได้วางวิดีโอลงไป แล้วก็วิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อก็จะมีดนตรีมีเสียงพูดประกอบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการวางดนตรีผมก็เลยจะมาเริ่มวางที่สไลด์ที่ 3 หรือเราจะวางที่สไลด์ที่ 1 ก่อนก็ได้นะครับ วางสไลด์ 1 แล้วก็ให้หยุดภายในสไลด์ 1 พอขึ้นสไลด์ 2 ให้เสียงดนตรีหยุดนะครับ เพื่อสไลด์ 2 จะได้เล่นวิดีโอ แล้วก็มาวางที่สไลด์ 3 อีกทีหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ผมจะเริ่มมาทำที่สไลด์ 3 นะครับ โอเค ผมก็กด insert นะครับ แล้วก็ audio เลือก from file นะครับ ก็เลือกจากไฟล์ที่ผมได้เลือกไว้ ผมก็เลือกตัวนี้มานะครับ